ตามแล้วก็ตามด้วยลูกมะเขือพวงนะครับมะเขือพวง อืม
แล้วก็
ปิกกับ
ลูกดูด
ไข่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 บัวลอยเลย
อืมไปบัวลอยเลยนะ
ใช่
อืมโอเค จัดไป เสร็จแล้ว ปิด
แล้วก็เอามาคน
อืม ปิดแก๊สด้วยแต่เดี๋ยวพอเราปรุงเรียบร้อยแล้วปุ๊บ แล้วเราก็มาจิ้มกันนะว่าอร่อยไม่อร่อย
แต่เส้ลูกชิ้นก็น่าจะรออยู่นะ
อ่าใช่ลูกกินปลา แต่นี่
อืม
ไข่ๆแกงพะเนงนะภาษากลางพระเนง แต่ของเราพระอะไร
ปลาแดง
พระเนงนะพระเนงก็ได้เหมือนหมูนี่หมูอืมหมูอุระปาลูกดู
แต่อยากแต่อยากใส่ลูกชิ้นปลานะ
ลูกกินปลา
ใช่
อ๋อก่อยแกงไหมกันได้ลูกกินปลา
ใช่จะขอแกงไม่แล้วนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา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 จิ้มจิ้มพิธีกรเชิญชิมหน่อยครับ
มามามา
เอา
เดี๋ยวชิมไปดูครับ
เป็นไงจิ้มโรยว่านเปรี้ยว
ร้อย
เป็ดเป็ดไหม
แพทแพทอยู่แสบแสบคออ่ะ
เป็ดเลยเอาเอาตักลองตักลองจิ้มให้กัน
ชิมชิม
อ่ะเดี๋ยวนะตักลองเดี๋ยวนะ
โอ้แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักลองเดี๋ยวได้ได้ได้หน้าตักลองให้ตำตาแป๊บนึงอ่าตักลองเปิดรวยไหม
ให้แป๊บมา
โอ้ยเป็ดมาตำนามันรวยดิอ่ะตำนารวยรวยเอารวยตรงคนเดียวรวยไหม
ร้อยครับร้อยครับแต่แสบแสบคอนิดนิด
อ่า มันเป็ดเลย โอเค จบอ่ะแล้วก็ EP นี้
วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ